Scooby Snacks เป็นขนมตัวหลักๆเลยที่ปรากฏในเรื่อง Scooby-Doo นะครับ เรียกว่าโผล่มาทุกตอนเลยก็ว่าได้ เพราะแช็กกี้จะต้องใช้ขนมนี้ล่อให้สกู๊ปเกิดความกล้าแล้วก็ไม่กลัวผีขึ้นมา หรือพูดง่ายๆ มันคือการติดสินบน แล้วก็ยังเป็นการ buff ยากล้าหาญให้กับสกูปี้อีกด้วยนั่นแหละ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าขนมที่ดูจะธรรมดาธรรมดาและใส่เข้ามาเป็นมุกตลกในเรื่องเฉยๆ แต่กลับทำให้เด็กน้อยที่นั่งดูอยู่หน้าจอทีวีทั่วโลกเนี่ยอยากกินตามแช็กกี้กับสกูปี้ซะงั้นจนสุดท้ายเนี่ยก็มีคนทำออกมาเป็นสินค้าที่มีขายจริงๆนะครับ แต่ที่ตลกก็คือมันไม่ได้มีแค่ขนมสำหรับสุนัขเท่านั้นนะ แต่เจ้าขนมเนี่ยยังรวมถึงตัวที่ให้คนกินด้วยนะ หรือก็คือขนมที่แช็กกี้กินนั่นแหละครับ คือถ้าใครทันช่วงที่บิ๊กซีขายคุกกี้ที่มีหน้าตาคล้ายกับ Scooby Snack แล้วไปกินตามก่อนจะจินตนาการว่าเฮ้ยเรากำลังกิน Scooby Snack อยู่ ถือว่าทุกคนไม่เด็กแล้วนะครับ และคลิปนี้พวกเราจะพาไปเจาะลึกเจ้าขนมที่เราอยากกินตอนเด็กกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง บอกเลยว่ามีอะไรมากกว่าที่เราคิดครับ กับ Lost in Toon Profile คลิปนี้ในเปิดประวัติ Scooby Snacks ครับ Scooby Snacks นั้นเป็นขนมที่ปรากฏมาตั้งแต่ตอนแรกของแฟรนไชส์ยาวไปจนถึงภาคล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งเป็นขนมที่อยู่คู่กับเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน เพราะว่ามันเป็นขนมที่แช็กกี้กับสกูปี้นั้นชอบมากๆ ขนาดที่ว่าพอได้เห็นหรือได้กลิ่นปุ๊บเนี่ยจะพุ่งตัวเข้ามาเหมือนกับจรวดเลยแหละครับ แถมพอกินปุ๊บก็ยังได้ buff พลังหลายๆอย่างอีกด้วย แต่มันก็น่าเสียดายที่ช่วงหลังๆสกูปจะไม่ค่อยได้กินเพื่อ buff พลังกล้าหาญแล้ว แต่ก็ยังมีโผล่มาให้เห็นบ้างประปรายนะครับ ซึ่งจะว่าไป Scooby Snacks มันให้อารมณ์แบบโดรายากิของโดราเอมอนเลยนะครับ คือทำมาเพื่อส่งเสริมการขายในชีวิตจริง นอกเหนือจากการ์ตูนด้วยนั่นแหละ ก็คือทำมาเพื่อยั่วให้เด็กๆอยากกิน จนต้องร้องให้พ่อแม่พาออกไปตามหาซื้อให้หน่อยนั่นเอง แถมดูเหมือนว่าจะมีหลายรสชาติด้วยนะครับ อย่างโดรายากิก็จะมีพวกไส้คัสตาร์ด พวกไส้ถั่วแดงใช่ไหม ส่วน Scooby Snacks ก็จะมีรส bubble gum มีรสแมคคาเดเมียเหมือนกัน เพียงแต่กล่องทั้งหมดจะเหมือนกัน ต่างแค่รสชาติเฉยๆนั่นเอง แต่ตรงนี้ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เพราะว่าจริงๆโดราเอมอนเนี่ยต้องการทำโดรายากิรสถั่วแดง หรือว่าพวกถั่วดำอะไรออกมา เพื่อรณรงค์ให้เด็กๆ กินผักหรือว่าผลไม้พวกนี้ แต่กลับกัน Scooby Snack เนี่ยออกรสแมคคาเดเมียมางี้รส bubble gum รสคาราเมลอย่างนี้ ซึ่งตรงกันข้ามกับคำว่าสุขภาพกับคำว่าเด็กอ้วนเลยนะครับ โดยหน้าตาของ Scooby Snack พื้นๆทั่วไปนั้นก็จะเป็นบิสกิตสีน้ำตาล ขนาดพอดีคำประมาณคุกกี้ชิ้นหนึ่งนั่นแหละครับ แต่หลายๆ ครั้งเราก็จะเห็นเป็นรูปสามแฉกบ้าง ที่ดูจะเป็นอาหารสุนัขมากกว่าอาหารคนเนอะแต่สุดท้ายแช็กกี้ก็จะกินอันนั้นเข้าไปด้วยเหมือนกัน เลยสรุปได้ว่าคงจะกินได้ทั้งคนและก็ทั้งสุนัขนั่นแหละ หรือไม่งั้นแช็กกี้ก็คงชอบกินอาหารสุนัขละมั้ง โดยตลอดหลากหลายการรีเมคของแฟรนไชส์นี้ ไม่ว่าจะเป็นกี่ภาคต่อกี่ภาค เราก็จะเห็น Scooby Snack โผล่มาตลอดนะครับ เพราะมันเป็นของคู่กันอยู่แล้ว โดยไฮไลท์สำคัญสำคัญจะอยู่ที่ภาค A Pup Named Scooby-Doo ที่พาเราไปชมโรงงานผลิต Scooby Snack ที่ตั้งอยู่ในเมืองคูสวิลล์และได้รู้จักกับเจ้าของโรงงานนี้ด้วย ที่ชื่อว่าคุณป้าคอนสแตนต์แม็กซ์แน็กและในภาคเดียวกันนั้น ก็จะมีตอนที่พวกสกู๊ปเอาชนะเกมโชว์จนได้รางวัลมาเป็น Scooby Snack เป็นกระตักกินทั้งปีทั้งชาติก็ไม่น่าจะหมด ซึ่งก็ช่วยตอบคำถามที่ว่า แช็กกี้เอาขนมมาจากไหนไม่อั้นได้อย่างดีเลยแหละครับต่อมานะครับในภาค What's New Scooby-Doo มีการเปิดเผยอีกโรงงานหนึ่งที่ก็ผลิต Scooby Snack ด้วยเหมือนกัน ซึ่งจะตั้งอยู่ในเมืองมันช์วิลล์รัฐโอไฮโอ ซึ่งที่เนี่ยก็จะตั้งชื่อตรงตัวเลยนะครับว่า Scooby Snack Factory เป็นอาณาจักรที่ใหญ่โต และทำการผลิตขนมชิ้นนี้มานานมากๆแล้ว แล้วก็ยังคงไว้ซึ่งสูตรลับที่เก็บงำมาไว้อย่างดี มันก็เลยเป็นเหตุผลให้โรงงานนี้ตกเป็นเป้าของคู่แข่งทางธุรกิจมาช้านาน โดยที่แฟนพันธุ์แท้ Scooby Snack อย่างแช็กกับสกู๊ปจะได้ตั๋วมาทัวร์โรงงานนี่ฟรีๆและได้เจอกับสถานที่ในฝันแบบเป็นๆตอนขี่มอไซค์ผ่านนั่นเอง Scooby Snack ถือเป็นขนมที่เปลี่ยน packaging บ่อยมากๆนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าต้องเปลี่ยนภาคบ่อยด้วยนี่แหละ เราก็เลยได้เห็นหน้าตาของกล่องที่หลากหลาย ตลอดทั้งแฟรนไชส์ ซึ่งหลักๆแล้วหน้าตาของกล่องที่พบบ่อยสุดก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเป็นรสแมคคาเดเมีย อันเนี้ยคือกล่องคลาสสิกที่สุด ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าแช็กกี้จะซื้อรสไหนมากินนั่นแหละ เช่น นี่ก็จะเป็นรสบีทรูทที่บนปกนั้นจะเป็นภาษารัสเซียด้วยนะ นานๆทีก็คงอยากจะกินของนอกสักหน่อยละมั้ง ส่วนกล่องนี้นั้นเป็นกล่องที่เพิ่มท็อปปิ้งลงไป อย่างพวกเชดดาร์โรยพริกฮาลาปิโน่ขูดฝอย แล้วก็ยังมี add มัชเมลโล่ลงไปด้วย หรือจะเอาเฉพาะที่เป็นอาหารหมาก็มีนะครับ ซึ่งเขาทำมาเป็น freeze dry อบแห้งแบบนี้เลย ส่วนถ้าใครเป็นสายกินจุ๊บจิ๊บกินทีละหน่อยแล้วชอบเก็บ ก็ยังมีแบบที่สามารถเอาเข้าเวฟได้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจจริงๆ นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกขนมไซส์ใหญ่พิเศษแบบนี้ มีเวอร์ชั่นที่ทำเพื่อฉลองหนังดังด้วยแบบนี้ และก็ยังมีขนมที่ผลิตเฉพาะประเทศนั้นๆ อย่างชิ้นนี้ก็มีแค่ในตู้กดขนมในญี่ปุ่นเท่านั้นอีกด้วย ถือว่าแต่ละ packaging นั้นน่าสนใจมากๆ น่าสะสมทุกกล่องเลยนะครับเนี่ย แต่เอออันนี้พี่ก็ชิ้นใหญ่เกินไปนะครับเนี่ยและจริงๆ นอกเหนือจากในแฟรนไชส์หลัก แล้วก็พวกที่วางขายในชีวิตจริงแล้วเนี่ย Scooby Snack ยังเป็นขนมที่มีอิทธิพลต่อการ์ตูนเรื่องต่างๆ และก็ยังไปโผล่เป็น Easter egg บ่อยๆ ด้วยนะครับ อย่างเรื่องห้องทดลองของเด็กสเตอร์ เราก็จะเห็นตอนหนึ่งที่เด็กสเตอร์หยิบกล่อง Scooby Snack แบบชัดเจนมากๆ ออกมาจากห้องครัว แล้วพี่แกก็กำลังจะกระดกกินแบบนี้เลย Scooby Snack ยังเคยปรากฏเป็นปก comics อย่าง Mad Sketch ด้วยนะครับ เพื่อบอกเล่าเคล็ดลับว่าอะไรทำให้สุนัขทั้งหลายติดใจขนมชิ้นนี้กันเหลือเกิน ซึ่งในเรื่อง Teen Titans Go ซีซั่นที่ ห้า ตอนที่ สี่สิบห้า จะมีตอนที่แก๊งสกูปี้ถูกดูดเข้าไปในโลกเสมือนร่วมกับเหล่าไททันด้วยนะครับ เราก็เลยจะเห็นพวกไททันนี่แหละที่จะกิน Scooby Snack แต่ที่น่าสังเกตที่สุดคือไซบอร์กบอกว่าทำไมขนมนี่มันเปรี้ยวจังเลย ซึ่งก็แปลกจริงๆนะครับ หรือไม่กล่องนั้นก็น่าจะหมดอายุแล้วล่ะมั้ง และต่อไปนี้ก็จะเป็นเกร็ดน่ารู้เพิ่มเติมสำหรับ Scooby Snack ที่ทำให้เรารู้จักขนมชนิดนี้เพิ่มเติมกันนะครับ ที่สำคัญคือนั่งพูดไปก็อยากกินซะเองนะเนี่ยโปรดิวเซอร์หลักอย่างวิลเลียมฮันนาบอกว่าตอนเขาวาด Scooby Snack ขึ้นมาเนี่ยเขามักจะจินตนาการไว้เสมอว่า Scooby Snack จะต้องมีรสชาติเหมือนกับคุกกี้รสคาราเมล ก็เลยวาดให้ตัวแป้งนั้นมีสีน้ำตาลเข้มๆ ใกล้เคียงกับบัตเตอร์สกอชโดยจะมีรสชาติหวานปะแล่มปะแล่มปนเค็ม ซึ่งเป็นรสชาติที่เหมาะกับทั้งคนและสุนัข แถมยังกินได้ทุกเพศทุกวัยด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีข้อยืนยันอีกทีในบทความพิเศษอย่าง Mystery Incorporated Yearbook ที่ได้อธิบายไว้ว่า Scooby Snack นั้นมีรสชาติเหมือนกับ Butterscotch จริงๆ โดยก่อนหน้านี้ตัววิลเลียมฮันนากับโจเซฟบาเบราได้เคยใช้แนวคิดเรื่องสุนัขที่กินขนมอย่างบ้าคลั่งมาก่อนแล้ว ในซีรีส์เรื่อง Quick Draw McGraw เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และเห็นว่าเออ มันก็น่าจะได้ผลในแง่ของการตลาดด้วย ก็เลยตัดสินใจใส่ Scooby Snack เข้ามาในเรื่อง Scooby-Doo ด้วยนั่นเองในปัจจุบันนะครับทาง Warner Brothers ได้อนุญาตให้ใช้คำว่า Scooby Snack เป็นทั้งแบรนด์อย่างเป็นทางการของขนมสุนัขและคุกกี้สำหรับคนแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็อาจจะหวงๆหน่อยแหละ ทีเนี้ยเราก็เลยจะได้เห็นเวเฟอร์วานิลาถูกขายในชื่อ Scooby Snacks แบบตรงๆเลย แต่รสชาติเป็นยังไงไม่รู้นะครับ เพราะว่าในไทยไม่มีขาย และนี่ก็คือหน้าตาของกล่องที่วางขายจริงๆในต่างประเทศนะครับโดยนอกเหนือจากขนมก็ยังมีค็อกเทลเมนูหนึ่งที่เรียกว่า Scooby Snack ด้วยนะครับ ซึ่งทำมาจากเหล้าเมลอนและเหล้ารัมรสมะพร้าวในปริมาณที่เท่าๆกันเขย่ากับน้ำสับปะรดนิดหน่อย ใส่นมอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป ถึงได้มาเป็นแก้วแก้วนี้นั่นเอง ใครอยากลองทำกินดูสามารถลองได้เลยนะครับ แล้วบอกด้วยว่าเป็นยังไง ส่วนตัวกินพวกนี้แล้วอาจจะกลัวท้องเสียนิดๆหนึ่งนะครับในกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์มีเมนูหนึ่งที่ชื่อว่า Scooby Snack อยู่จริงๆด้วยนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยแป้งเบอร์เกอร์ ไส้กรอก เบคอน ไข่ดาว สโคน เบอร์เกอร์เนื้อ และก็ชีสแบบเน้นๆ ซึ่งเอาจริงก็เหมือนตั้งชื่อเป็นกิมมิคเฉยๆอะไรนะครับ เพราะว่า snack ที่ไหนถึงกินเยอะขนาดนี้เนาะ ก่อนภายหลังเนี่ยเมนูนี้ก็จะถูกปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆตามกาลเวลา จนหน้าตาเริ่มจะดูคล้ายกับที่แช็คกับสกู๊ปกินจริงๆในเรื่องแบบเป๊ะๆอย่างนี้เลยหลายๆ ครั้งคำว่า Scooby Snack ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงขนมบิสกิตทุกรอบนะครับ แต่เพราะมันเป็นขนมกินเล่นที่กินขำๆระหว่างวันใช่ไหม คำนี้ก็เลยมักจะถูกใช้ในวงการอาหารที่จะสื่อถึงอาหารอันโอชะแบบกรุบๆที่ไว้ใช้เปิดต่อมรับรสให้กินอาหารจานหลักได้อร่อยขึ้นนั่นเอง ซึ่งจริงๆพวกเขาสามารถใช้คำว่า appetizer หรืออาหารเรียกน้ำย่อยก็ได้นะ แต่ใช้คำว่า Scooby Snack แทนมันดูจะมีอะไรมากกว่านั่นเองแถมหลายๆ ครั้งเนี่ยคำว่า Scooby Snack จริงๆ นอกจากจะหมายถึงขนมกินเล่นแล้ว แต่มันกลับถูกนำไปใช้แบบผิดๆ ด้วยเหตุผลที่ว่าสกู๊ปกับแช็กกี้กินแล้วรู้สึกดีด กินแล้วรู้สึกมีพลัง จนอยากทำเรื่องบ้าๆ อะไรตลอดเวลานั่นเอง ตัวอย่างก็เช่น วง Fun Loving Criminals เป็นวง Alternative จากสหรัฐที่ใช้ชื่ออัลบั้มแรกของพวกเขาแบบตรงๆเลยว่า Scooby Snack แถมในอัลบั้มก็ยังมีชื่อเพลงในชื่อเดียวกันด้วย โดยเนื้อเพลงจะอธิบายว่าพวกเขาเนี่ยกิน Scooby Snack ปุ๊บก็เกิดรู้สึกฮึกเหิมมากๆ จนพากันไปออกปล้นธนาคารเลยแหละ ซึ่งแบบอะไรครับเนี่ยอีกทั้งครูฝึกในกองทัพนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา เวลาจะให้ทหารใหม่กินอาหารว่างที่อุดมไปด้วยโปรตีนเป็นหลักเนี่ย เขาจะใช้โค้ดลับกันว่า Scooby Snack ที่สื่อถึงอาหารที่กินแล้วรู้สึกฮึกเหิมนั่นเอง หรือบางทีคำว่า Scooby Snack มันยังเป็นคำแสลงที่หมายถึงพวกยาอย่างว่าที่มีการโยงถึงละครหลักของเราด้วย ที่กินแล้วติดกินแล้วอยากจะกินต่อ หรือเวลาเห็นขนมนี่ปุ๊บต้องรีบพุ่งตัวมากินอีกด้วย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นะครับ ถือว่าอันนี้ เอามาเล่าสู่กันฟังก็พอเนอะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Scooby Snack ขนมในตำนานแล้วนะครับ โอ้ย ไหนใครดูจบแล้วอยากกินบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ สมัยเนี้ยน่าจะหาซื้อง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะเลย เพราะเมื่อก่อนนะครับ ตอนช่วงที่อยากกินมากๆ ก็ชอบไปซื้อคุกกี้ถุงหนึ่งมาแบ่งกับเพื่อนกิน และจินตนาการว่า เฮ้ย เรากำลังกิน Scooby Snack อยู่บ้าง บางทีก็กินแล้วรู้สึกอยากวิ่งขึ้นมาบ้าง แต่จริงๆมันก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับที่เราตอนเด็กไม่คิดจะไปกินอาหารสุนัข แล้วจินตนาการว่ากินขนมแบบเดียวกับสกูปี้อะเนาะ แบบนั้นก็ดูจะหลุดโลกไปนิดนึงใช่ไหมล่ะครับ และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้กับพวกเรา Lost in Toon หน่อยนะครับ ส่วน Lost in Toon Profile ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากรอติดตามกันด้วยนะครับ